ี่ย่มีแค่พิธิการแล้วก็เดี๋ยวจะมีอินเสิร์ตอันนี้เอาไว้หน่อยใครก็อย่าไปป่วยหรอกโอ้ยหลมอตื่นป้าพารินเนี่ยเมีแบบปากพิเศษมากี่เริ่มแบบรอดี๋ยวนะใช่บอกเลยว่าวันนี้จะเป็นวันที่หนูแบบ ต้องรีวิวเพราะว่าวันนี้เขาฟาดมากคือแบบใครไม่รู้พลาดอย่ามาหยามบ้านแม่อย่ามาหยามบ้านแม่แล้เขาไม่ได้ปกป้องลูกเขาเลยนะเขาบอกว่าฉันจะไม่ยอมแล้วฉันจะออกมาปกป้องกังหันกับคุณหอมอยู่ก็คือแบบลุกขึ้นปกมือที่ผมอ่านบทมาปกติเวลาเจออะไรนิดหน่อย <c oughs> เขาจแะบบอุ้ยหัวใจกำเริบคท่านี้เขามาแบบหนักแน่นไม่เท่าไหร่เพราะว่าวีดเพิ่มแบบว่าพ้ดีได้มาได้มาเฉลยซีนนี้ว่าฉันก็ไรเป็นจ่าไม่ดี วันนี้แม่ฟาดมากฟแม่ดูสิทักเรื่องได้ฟาดอันนี้อันเดียวใช่ให้แม่ปล่อยแม่ก็โดนกระทำมากติแม่จะเป็นยังไงใส่ยอมค่ะเนาะแม่ยอมลูกยอมตลอดแต่ปกป้องเอาวันนี้ซึ้งเมื่อกี้คือไม่ได้ฟังพี่ถารเลยว่าซึ้งแม่อยู่โอ้โห ผมก็แอบคิดมาตลอดนะครับว่าถ้าผมเป็นหลมามก็คงจะดีผมอยากเรียตั้งกตาคุณย่า ต้องมีเสียงน้ำตาค่ะก็เป็นความพันกูกเลยถึงก็งัดสกูตเออกมาเออเปร์ไม่ปิดไหนไปก็ไปเลยค่ะแล้วคุยดูทีที

เขาสามารถร้องให้้ายขวาพี่จุ๋ยคือ้องเรื่องเงินได้ยว่าบอกว่งเี้ยอาจารย์เป็นไงอะน้ำตามันย้อนขึ้นพี่ย่าโอนยังไงนอนยงไงจากใจเลยกูไม่แปลกใจแล้วทำไมดารตีเป็นอย่างนี้นี่เป็นล่าที่โครงการมนเดินคนอื่นเขาไม่เห็นคุณจุ๋ยวรัตยาค่ะไม่แปลกใจละ อ๋อเอาญ้าตบชนะลตีใช่พี่ในหม่นไส้หนูเคยโดนพี่ต่ายตบแล้วทีี่ไหนนีแหละนางอายมั้งตบตบหลอกตบจริงคุณผู้ชมคะถ้าเมื่อกี้คุณผู้ชมท่าเมื่อกี้หนูตอบไปว่าตบหลอกคุณท่านผู้สัตว์จุ่ยนะคะท่านผู้สัตว์จุ่ยก็จะให้ซีนีเป็นตบจริงเพราะฉะนั้นหนูจะตอบว่าตบจริงไปแล้วค่ะ ีวร้มมท,ทใหคคุณุณาสขขอบคุณที่เชื่อใจเรานะคะที่เต้นมากยียรไม่ไหน่เลยแล้วเราก็เต้นกันไปแล้วหลายรอบถามว่าเรามีความมั่นใจไหมกับรอบต่อไปไม่มี ขอ้เยขอดูดไม่เอาเฮ้ยขอดูดีขอดูดีอยากไหมครับใยเกยากเลยไยากค่ะเคยเหมือนใครเพื่อนในห้องเรียนที่บอกไม่ได้อ่านหนังสือแล้วมันทำได้ทุกคอปะอินเนอร์หรือิวนั้นไม่ได้ยากยากยากจริงๆยากนะ ว่าเขาเต้นไม่ถูกมันดูสบายไแปบบมันต้องแข็งๆบบพ,พวกเรามันต้องเก่งๆมันเปล่ามันจะใช่โรบอทดูผักไทยกับพี่ลุงไว้เดี๋ยวมีแทบเพิ่มมหมคือแบบต้องเป๊ะทรอเพราะนี่สองคนนี้ความฝังของหมู่บ้านเลยครับ ได้เหรอครัองกครูดูครูๆอยากให้ทางผู้จัดนั้งเล่นไปเต้นสักรอบหรือสองรอบ ครับตัดได้ไหมพี่นายจะตัดได้ไหมหนูอ่ะก็ได้พี่นายจะตัดได้ไหมอย่าทำหน้าตนักใจอย่างนั้นสิคะจะเอาอะไรใส่ใช่ไหมจะเอาอะไรใส่ก่อนที่มีอะไรพร้อมกันเลยเดี๋ยวพี่ถ่ายสมบกเผื่อไว้ใส่ เราจะมาเต้นในที่จีอยู่เซนเตอร์เพล่กระตุ้นความสุขเดูกันนี้เป็นสิ่งใหญ่มากๆจะเต้นน่าจะครบทุกคนเลยคุนไงก่อนน